สบายดี สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ สาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี ทุกคนเดินทางมาหาทางเอื้อยแก้วเพิ่นทุกคนเลย ซึ่งสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาหาเพิ่นนี่เป็นเวลาโดนนานแล้วเนาะทุกคน เอฟ ซี หลายคนก็ถามหาหรือว่าคิดฮอดคิดถึงทางเอื้อยแก้วเฮาทุกคนเลย มื้อนี้สาวหล้าน้อยมีโอกาสเนาะ ก็เลยอ่าแวะมาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นทุกคนเลย อ่าทางเอื้อยแก้วเฮาเพิ่นก็เคยเปิดใจไปหลายช่องทางแล้วเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ว่าทางเอื้อยแก้วเฮานี่มีคนโอ้คนลมมีคนถึกมุกถึกใจแล้วหรือยังเนาะทุกคน โดยก่อนอื่นเนาะก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคน เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ คันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อ เพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะทุกคน โดยก็โอเคเนาะ มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ มากับสาวนกกับบ่าวศิลัดเนาะ โดยอ่าเฮาเข้าไปโอบไปลมนำเอื้อยแก้วเฮาเลยทุกคนเลย ไปด
สบายดีี
มาพบมาพ้อกันรอบที่สองเนาะ
โดย
โดยรอบที่สามแล้วเนาะ <laughs> ไม่แม่นรอบที่สองแล้วบ่สิลัด
เนาะ บ่แม่นบ่ซั้น
โดย
อืมโดยโดย
อืม จื่อบ่ได้ฮะมันโดนแล้วทุกคนเลย
โดยโดนแหละ
เป็นจั่งใดเนาะ อ่า ทุกมื้อนี้เรื่องหัวใจ
ยังว่างอยู่
เอ้อ เป็นแนวใดคือว่ายังว่างอยู่
ก็มีคนเข้ามาลมมาคุยอยู่ ก็ผ่านผ่านน่ะ ก็ยังบ่มีผู้ใดมาสิจริงใจนะ
อืม โดย
ลมแล้วก็ไป
แต่
ลมแล้วลมแล้ว
<laughs>
อ่าแบบคนลมนี่มีอยู่เนาะ
ก็ผ่านไปบ่
มีอยู่
แต่ว่าขาดแต่ว่าคนอ่าจริงใจ
โดย
คือความหมายคือเขามาลมมื้อหนึ่งสองมื้อ มื้อสามอะเงียบไป
ไป โดย
อืม
อืม โดย โดย คือเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นคือว่าเข้ามาแล้วแล้วก็เงียบไป
บ่รู้สาเหตุคือกัน
หรือว่า
โดย
คุยกันไปกันมาแล้วสเปกบ่ตรงกันบ่เนาะ
น่าสิเป็นแบบนั้น ความคิดบ่ตรงกัน
อืม
โดย
โดย
โดย โดย อ่า คือ อ่า มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ได้มาอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะ
โดยอยู่นำป้า
โดย
โดยมาอยู่เรือนไผเกาะ
เรือนป้า
เรือนป้าเนาะ
โดย
อืม ซึ่งบ้านของเจ้าเองน่ะอยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านค้อ
อยู่บ้านค้อเพิ่นน่ะ
อืม
อืม ก็คือสิไกลเติบแม่นบ่
ก็ไกลอยู่ประมาณห้าสิบโล
อืม
ประมาณนี้แหละ
โดย
คือหาก็มามื้อมามื้อนี้บ่
มามื้อนี้
มื้อใดสิกลับอีกบัดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่มื้ออื่นกลับบ้านเจ้าของเนาะ
โดย
กลับแล้วเนาะอยู่ดนไม่ได้เพิ่นก็คิดฮอดบ้าน
โดย โดย
คือมาในมื้อนี้คือมาเยี่ยมมายามอ่าป้าบ่เนาะหรือมาเล่นนำป้าเพิ่น
มาเล่นนำป้า โดย
ลูกเด้ซะ
อืม
ลูกก็อยู่นำแม่ย่า
อืม
ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
มื้อแลงก็สิไป
ไปได้อยู่บ่
อืม
ไปได้อยู่
อืม
อืม
โดย ๆ ก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นให้เยี่ยมให้ยามอยู่เนาะ
โดย
โดยแต่ถ้า
เยี่ยมยามจั่งใดแนวลูกเนาะ จั่งซั้น
โดย
อือ
เราเป็น
โดย
ตัดขาดกันไม่ได้เนาะเพราะว่าเราก็เป็นผู้กำเนิดนั่นแหละ
คน แม่น
โดย
โดย อืม พูดถึงเรื่องหนุ่มหนุ่มเนาะ
โดย
เออ คนที่เข้ามาโอ้มาลมแล้วก็ผ่านไปนี่ เพิ่นอายุประมาณจักปี
ก็ห้าสิบปลายขึ้นไป
ไปไป
อืม ห้าสิบปลายขึ้นไป ยังลมคือเด็กน้อยอยู่เนาะ ลมมื้อสองมื้อแล้วก็ผ่านไป <chuckles> อา
อืม โดย
ส่วนหลายข้อความที่ทักทายเข้ามาเป็นแบบใดอะ
โดย ๆ
ก็เข้ามาทางเฟซน่ะก็บ่หลายดอก เพราะว่าเฟซเข้ายาก
โดย
อืม
มีแต่เข้ามาทาง
แม่น ๆ
อั่น ช่อง YouTube
ทาง LINE
ติดต่อให้
อืม
นำบ่อืม
โดย
แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้มี LINE
แต่ตอนนี้มีแล้วบ่
มีแล้วไปสมัครเมื่อวานนี้ หลานสมัครให้แล้วได้
อืมพร้อมเนาะบัดนี้พร้อมเพลงแล้วบัดนี้นะ
เออเออๆ บัดนี้ก็คือสิเนาะ สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่า
แม่น
โดย เมื่อก่อนน่ะเข้าเฟซบ่ได้เลย
เพราะว่าโทรศัพท์ก็เป็นหน่วยเก่าแน่เนาะ <chuckles>
โดย ว่าว่า
มันก็จะเด้งแน่แหละ
ให้หลานเขาติดตั้งให้ใหม่
อืมอัปเดต
ก็คือได้หมดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ได้หมด
อืม
โดย
โดย ๆ
สิให้แบบใด ให้แบบทีมงานแจ้งออกช่องเลยบ่หรือว่าแนวใด
อั่น เดี๋ยวให้หลังไมค์เนาะ
ให้ ให้หลังไมค์เอาบ่
ละน่ะ
ให้คัดเลือกให้เนาะ
อืม
โดยคัน
โดย
โดย
ถ้าว่าคือทางหน้ากล้องมันก็แฮ่งหลายหั้นนะบ่สิลัด
อืม
ย้านแบบว่า อะ แบบถูกคนแบบว่าช่วงเราบ่ว่างหั้นนะ บ่แม่นหยังดอก
อ๋อ
อืม เขาเจ้าแบบสิได้สแกนเอาเองว่าซั้นซะ
อ๋อโดย
แต่หากว่าทางสาวโสดเราสะดวกให้หลังไมค์ก็เราก็สิเฮ็ด อ่า หลังไมค์ให้
โดย
อืม
โดย หลังไมค์ก็คือดี อ่า ทาง YouTube เพิ่นได้คัดให้แล้วเดะ ว่าคนนี้
โดย
อ่า พอสิลมได้
โดย
อ่า รู้นิสัยใจคอเพิ่น คันว่าแจกทางช่องเนาะ เราก็บ่รู้ว่าไผเป็นไผเดะ เขาเจ้าก็สิสแกนอย่างเดียว
อืมลุยอย่างเดียว
โดย
สแกนเด้อ
เนาะ
<chuckles> มื้อนี้ก็คือว่าผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ เซาะใสขึ้นกว่าเก่า
โดย
อ่า
โดย
โดย
ก็คือสิ
<chuckles>
อะ เรื่องเก่าเก่านี่ก็สิบ่มีใน อ่า ก่อนให้มีบ่มีให้คิดแม่นบ่
ก็มีเป็น
ยังคิดอยู่บ่
เล็กน้อยบางครั้งบางคราว
อื
คำข่าว
มโดย ก็คือ อ่า เว้าง่ายง่ายคือทำใจมาได้แล้วครึ่งหนึ่งเนาะ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
<chuckles> เพราะว่าทาง อ่า เอื้อยเองนี่ก็ผูกพันกับคนเก่านี่หลายปีเนาะ
แม่นแล้ว
อืม ก็สิ อ่า ใช้เวลาแหน่จักหน่อยทุกคนเลย ยังบ่ทันฮอดเดือน ฮอดแล้วบ่
ก็หลายเดือนแล้ว
เออ อือ ๆ
ประมาณสักปีหนึ่งอาจสิลืมไปเลย
เนาะแม่นแหละเพราะว่าเราก็ยัง
<laughs>
เราก็อยู่นำกันมาก็หลายปีหั้นนะเนาะอย่าไปตัด
โดย
โดย
ปูดโลดก็ลืมไปไม่ได้
โดย
โดย
ถ้าหากว่ามีหนุ่มคนหนึ่งน่ะอาสาอยากเข้ามาแทนที่เลยนี่สิได้อยู่บ่
ได้ ถ้าเข้ามาแล้วแบบ แบบดูแลน้องได้ รักษา แบบดูแลได้นะ
ดูแลได้เนาะ
โดย
หรือว่ารักษาจิตใจว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม มีความมั่นคงต่อกัน
อืม
ถ้าเข้ามาแล้วก็คือเปิดโอกาสให้เพิ่นเข้ามาได้เนาะ
โดย โดย
อืม
โดย ๆ เรื่อง อ่า แล้วเรื่องนิสัยใจคอหนุ่มหนุ่มเรา ยังคือเก่าอยู่บ่ที่ว่าอยากไล่
ก็ยืนยันคำเดิม
ยังคำเดิมเนาะอ่ะ
อืม
<laughs> โดยโดย
เช่นเก่าเช่นเดิมทุกคนเลย
โดย อา ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เราเปิดใจออกมาหาคนโอ้คนลม
โดย
เราก็ต้องอยากไล่คนที่ อ่า เราพึ่งพาอาศัยได้เนาะ
โดย
โดย
อ่า ในอนาคตข้างหน้ามันจั่งสิบ่ อั่น ลำบากเนาะ
โดย
อืม โดย ๆ อ่า หนุ่มต่างประเทศทักมาอยู่บ่ <chuckles>
เงียบเลยเฟซน่ะ
เอ
คือว่าเนาะแต่ทางทีมงานเรานี่ค้นหายังบ่เห็นเลย
อ
อ่า นั่นแหละเงียบเลย
แม่นหายากเลย อ่า ทางชื่อเฟซนี่
ก็เลยไปอั่นให้ร้านเขาติดตั้ง LINE ให้บัด
อืม อือ ๆ
อืม
ก็สิง่ายแล้วบัดนี้เนาะ
ง่ายเลย LINE น่ะ สแกนเนาะ
สแกนแม่นสแกนมันขึ้นเลยแล้วก็
โดย
บัดนี้ก็อาจจะได้แชตหรือว่าได้ตอบสะดวกอยู่เนาะ
สามารถ อืม
ได้ทาง LINE มาแล้วเนาะ
<chuckles>
โดย
แต่ว่าโทรศัพท์นี่ยังใช้หน่วยเก่าอยู่แม่นบ่
โดยๆ
หน่วยเก่า แต่ให้ อั่น ร้านเขาล้างข้อมูลให้
อ๋อ
อืมอือๆ
คือยังใช้หน่วยเก่าเนาะ
โดย
โดย เปิดใจไป อ่า ก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะ มีแล้วบ่หนุ่มที่ว่าเข้ามา
โดย
อ่า ยื่นมือเข้ามาช่วย
ยัง
อืม ยังเลยบ่
โดย
อา เป็นแนวใดเดะเนาะ
แต่เปิดใจมาก็มีอยู่สองคนเข้ามา
เข้ามาโอ้มาลมบ่ หรือว่าเข้ามาช่วย
เข้ามาลมซื่อซื่อ
ก็มาลม
อา เออ ๆ
ลมได้แล้วหายไปเพราะว่า
โดย <laughs> ลมแล้วก็หาย
<chuckles> โดย อ่า ยังบ่ทัน
ก็
อั่น ได้เบิ่งใจกันซ้ำเนาะ
ก็คือว่าเนาะส่วนมากเพิ่นแจกแต่เฟซแต่ว่าเฟซเพิ่นนี่นี่ค้นหายาก
เข้า แม่นแม่น เข้าบ่ได้เลย
อ่ะเพื่อจะเห็นเนาะบางทีค้นหาก็บ่เห็นเลย
โดย
อ่ะแต่รอบนี้มี
<chuckles>
LINE เนาะทุกคนอาจบ่แน่ทุกคนเลย
เข้ามาทีละคนก็ไปทีละคน
แม่น
<laughs>
ยังโทรศัพท์สแกนให้อยู่
<laughs> เออๆ
อืม
เข้ามาทีละคนก็ไปทีละคนเพิ่นว่าทุกคน <chuckles> บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังเนาะ
โดย จน
โดย
เออๆ
ทุกมื้อจนว่าท้อใจว่าสิไปหาเงินอยู่ไทยแล้ว
อืม
<chuckles>
<laughs> ว่าสิปิดใจแบบไปหาเงินอยู่ไทยแล้ว
เออ โดย
โดย
คือวางแผนไว้ว่าสิลงไปไทย
สิว่าสิลงหลังปีใหม่
โอ้ ใกล้ใกล้นี้เดะซั้นเนาะ
โดย
อีกบ่กี่มื้อเอง
โดย
มีแล้วบ่งานอยู่พุ่นน่ะสิลงไปเฮ็ดน่ะ
หมู่ว่าหาให้
เป็นงานหยังน่ะ
หมู่ว่าสิหาเฮ็ดงานบ้านงานหยังไปนะ
งานบ้านบ่
โดย
อืมโดย
อืม บ่ได้ลงไปอยู่อ่ากับเฒ่าแก่เก่าบ่
ก็สิไปอยู่ไปเยี่ยมเพิ่น
อืม
ไปหาเพิ่นอยู่
อืมสิมีเจอกันบ่ไปไปเยี่ยมเฒ่าแก่เก่านะ
ย้อนว่าไปเฮ็ดงานนำเพิ่นเนาะ
ไปขอเบอร์แล้วก็มาบัด
อื
ข
<laughs>
ม <chuckles>
อเบอร์เฒ่าแก่เก่าบ่
ขอเบอร์
เออ
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ดีกับ อ่า ทางสาวแก้วเนาะ
โดย
โดย
อืม เราก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่น
โดย
โดย โดย เราลงไปหลังปีใหม่เพิ่นว่า <chuckles> เออ บัดนี้แหละ อะเนาะ หนุ่มหนุ่มเราสิคิดฮอดคิดถึง
โดย
ฟ้าว อ่า ทักเข้ามาขอเฟซขอ LINE เด้อ หนุ่มหนุ่มเรา <chuckles>
<laughs> สิไปปีใหม่แล้วติ
แฮ่งแฮ่งบ่ยากแหละลงไทยเนาะถ้าหากว่ามีมี
<chuckles>
ใกล้กันเนาะ
หนุ่มไทยหั้นนะแฮ่งใกล้กันแหละ
ใกล้กันแล้ว
แม่น
โดย
มาเลเซียค่ะอัน
สิได้พาแบบไปเที่ยวไสเดะเนาะอ่าหรือว่าไปเยี่ยมไปยามได้นะเนาะไป
<chuckles>
ส่วนหลายก็ไปเที่ยวแต่ทะเลหั้นแหละ <laughs> เพราะว่ายามนี้เนาะ
ได้แม่นบ่ อื ม
โดย อือ ๆ ๆ แม่นแหละทุกคนเลย ก็คือ อ่า ทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นก็ทักเข้ามาอยู่ว่า อยากได้ อั่น แบบลมเป็นผู้ใหญ่ คนที่พร้อมสร้างครอบครัวเลยว่า ก็ส่งทางเฟซเอื้อยไปให้เนาะ เพิ่นก็ว่าค้นหาบ่เห็นเพิ่นว่า
โดย
มีทาง LINE บ่
อืม
ก็คือตอบเพิ่นว่า โอ้ ทางสาวแก้วเราเพิ่นบ่ได้เล่น LINE เด้อว่ะ
อื
มีเบอร์ส่วนตัวบ่อีเนาะ
เดี๋ยวสิไปอ่า
ผู้บางคนก็ถามหาเบอร์หั้นนะ
แม่นแม่น
เบอร์นี่จะมีนะโทรได้บ่เบอร์น่ะ
ได้เบอร์น่ะ
อืม
อืม
อืม คือทางเราได้เอาแล้วบ่ บาสิละ
ยังเดี๋ยว
มีแต่เอาแต่ทางเฟซเนาะ
ยังเลยเนาะ
มีแต่เฟซ
แต่ก็เพิ่นก็หามีเห็นหั้นแหละ
อืมอือๆ โดย โดย อาจสิเป็น
บัดนี้ก็ไค
มีรอบนี้
ช่วง
แหน่เนาะ มี LINE แหละ
ได้ครบเบิดเนาะทั้งเฟซทั้งเบอร์ทั้ง LINE ครบสุดทุกคนเล
แม่น
<chuckles>
ย
ครบสุดแล้วติ
โดย <chuckles>
ครบสุดมื้อนี้
อืม ถ้าโทรไม่ได้ทางเฟซก็เนาะ โทรโดยตรงหั้นแหละ <chuckles> เบอร์มือถือก็มีเรียบร้อย
เออ ทาง LINE ได้
โดย คือ อ่า คิดแนวใดอยากลงไปไทยนี่ อยู่บ้านอยู่นำพ่อนำแม่ซี้บ่มักบ่
แบบ เหมือนแบบ มันแบบอยู่บ้านแบบบ่มีเวียกบ่หยังหั้นนะ แบบอยาก อยากไปหาเฮ็ดเวียกแบบอยากได้เงินได้หยังหั้นนะ
อืมอือๆ โดย
อยู่บ้านแล้วมันบ่มีรายได้แม่นบ่
บ่มีรายได้แหน่
อืมแม่นแหละเนาะ
กับ เราบ่ได้เฮ็ดเวียกก็คือว่านานค่ำนานมืดหั้นนะ
เออโดย
อืม คือในใจอ่ะวางแผนไว้ว่าหลังปีใหม่เนาะ
ๆ
หลังปีใหม่
สิลงไปเฮ็ดงาน
โดย
เพื่อว่าอิหยังไปหาเงิน
โดย ก็แม่น
ถ้าอยู่บ้านนี่มันก็อยู่ได้อยู่แต่ว่าอยู่ได้จั่งใดเนาะบัดงานก็บ่มี
แม่น
เงินใช้ก็บ่มีเนาะ
โดย
คันบ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีรายได้
อืม
โดย มีแต่รายจ่าย
มีแต่รายจ่ายเนาะ
บ่มี
<chuckles>
อ่ะ
รายเข้าก็อุกบัดนี้
อยู่อยู่ต่อไปรายจ่ายก็สิบ่มีเดะ
โดย
โดย
บัดนี้
โดย
อื
<chuckles>
ม
อุกแหล้วเรามีแต่รายจ่ายนะเราบ่มี
ลูกก็เริ่มใหญ่แล้ว
อื
รายเข้า
เนาะ
มอือ
โดย
ๆ โดย
ก็จักหน่อยก็มีแต่รายชื่อหั้นแหละ
โดย คันแนมเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกก็คือว่านั่งคือนานค่ำนานมืด
แม่น
นอนนั่งอยู่ล้าๆเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง
ก็คิดหลายอยู่ได้อบัดนี้จักสิหาบ่ล่ะ
โดย คิด
<chuckles>
คิดอยู่
โดย โดย ก็คือเวียกงานอยู่ลาวนี่บ่อยากเฮ็ดบ่
บ่ มีแต่เคยแต่ไปไทยหั้นนะ
อืม คือเคยลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะ
โดย
ก็เลยอยากไปพู้น อ่า มันก็สิสะดวกสบายเนาะ
โดย
เราลงไปเฮ็ดอยู่พู้นก็
โดย
แต่ก็มันสิไกลบ้านไกลเมืองเราเนาะไกลพ่อไกลแม่เรา
โดย
<chuckles> โดย โดย มื้อนี้ก็มากับสาวนก บ่าวศิรัตน์เด้อทุกคนเด้อ
โดย <chuckles>
หึบัดนี้สิขอถามแบบปีใหม่ใกล้สิฮอดแล้วมีบ่ชุดสิไปหลิ้นไปเที่ยว
บ่ได้มี
บ่มีบ่
โดย
เป็นจั่งใด
อืม
มีแต่ว่าสิไป
อยาก
อั่น สวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปี
โดย
<chuckles>
ได้แล้วบ่หมู่ไป
<laughs>
อา
หาหมู่อยู่ตอนนี้ไปสวดมนต์ข้าม
อืม
โสดอยู่บ้านบ่หรือโสดอยู่ใน
ปี สวดอยู่อั่น วัดธาตุกู
อืมอย่าว่ามาโสดอยู่ในเซโนนี่เนาะ
อื ม
เพราะว่ามีเด้อ
สวดมนต์ข้ามปีเนาะอา
แม่น
โดย
ทุกคนเลย
โดย สำหรับหนุ่มๆสาวๆเราเพิ่นก็อาจสิไปลิ้นไปเที่ยวเนาะ
โดย
อ่า สาวโสดบางคน แต่ทางเอื้อยแก้วเพิ่นสิ อ่า สวดมนต์ข้ามปีเพิ่นว่า <chuckles>
โดย เพื่อให้ อั่นชีวิตสิได้ดีขึ้น
ต้อนรับปีใหม่เนาะต้อนรับมีแต่สิ่งดีเข้ามาแต่ละปีก็ไปสวดบ่แต่ละปีสวดทุก
โดยโดย โดย
บ่บ่เคย
ปีบ่หรือว่าใด
อืม
บ่เคย
หากสิไปลองปีนี้แม่นบ่
อืมอือ
อืม
สูดเอาสิ่งเก่าออกไป เอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา
ยังก็ขับไล่อ่าสิ่งที่ชั่วเนาะว่าซั่นซะ
โดย
โดย
สิ่งชั่วๆที่มันเข้ามาที่อันรอบแล้ว
<chuckles>
อา
โดย
น่ะคือออกไปเบิดว่าซี้
ออกไปหมด แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บัดนี้
คือ โดย
โดย
อ่ะผู้ใดเนาะสิมาอ่าเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่ทุกคนอ่าที่จะ
โดย
<chuckles>
เข้ามาเติมเต็มเนาะหรือว่าเข้ามารักษาแผลใจว่าซั่นซะ
<chuckles> โดย
โดย
อ่าทุกคนเนาะ
โดย
สร้างไปพร้อมกันเนาะ
โดย
โดย
ถ้าหากว่าผู้ใดมีใจก็อ่ะฟ้าวๆเข้ามาเนาะเพราะ
อืม
อืม
ว่าการเปิดใจออกไปในช่องนี้มันจะมีหลายคนที่จับจองว่าซั่นซะ
<chuckles>
โดย
โดย
อ่าถ้าหากว่าเจ้าคิดว่าเบิ่งแล้วเนาะเบิ่งในคลิปนี้อ่ะคิดว่าอ่าผู้นี้เนาะตรงสเปกแล้วก็คำเว้าคำจานี่อ่ะมักว่าซั่นซะก็ให้คำโอ้มาลมไวๆเนาะ
โดย
อ่ะเวลาบ่ได้ท่าคนนะทุกคนเนาะ
โดย
อ่า
<laughs> โดย โดย ก็คือ อ่า มื้ออื่นกลับไปบ้านเกิดตัวเองเนาะ
โดย
อืม มากับไผมาเนี่ย อ่า
มาคนเดียว
คนเดียว
โดย
ขับรถจักรมานี่
เป็นจั่งใดมาจั่งใด
มาทางหลักสามสิบห้า
อืม
ขึ้นมาเส้นนี้
เออ โดย โดย
ขี่รถจักรมาบ่หรือว่ารถอ่า
เส้นแถว แกงเกาะนี่แหละเนาะ
ขี่รถจักรมา
จักรบ่
โดย
อ๋อเก่งเนาะผู้หญิงอ่ะขับรถทาง
แม่น
เมื่อยก็พักผ่อนนำทาง <chuckles>
ไกล อืม
เนาะเพราะว่ามันก็ไกลเติบหั้นแหละ
โดย
โดย โดย
แต่ก็มีเมื่อยไปเลยดอกทางดีแน่แล้ว <chuckles>
โดยทาง
ทางตะลุกตะลิกน่ะมันเยอะ
ทางสบายอยู่
เมื่อยขับรถหั้นแหละ
อืม โดย
คืออ่ะทางหัวใจนี่ก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะ
เปิดคือเก่า
เปิดไฟเขียวไว้คือเก่าทุกคนเลย <chuckles>
อ่าถ้าหากผู้ใดสนใจก็โอ้ยังลมได้คือเก่าทุกคน
โดย
โดย
อืมก็คือการคุยนี่ก็คือแบบอ่ะพร้อมสร้างครอบครัวเลยเดะเนาะ
โดยถ้าว่าอั่น
แม่นบ่
แบบดูแลเราได้ แบบเบิ่งแยงเราได้หั้นน่ะ
อืมถ้าเพิ่นนี่แบบว่ายังดูแลเราได้รักแพงเราเราพึ่งพาอาศัยได้
โดย โดย
รักครอบครัวเรา
โดย
โดย
ก็คือพร้อมสร้างไปกับเพิ่นเลยแม่นบ่
โดย
อืม แม่น ๆ
อืม
คือสาวโสดบางคนนี่เพิ่นสิตั้งไว้เลยเนาะว่าหนุ่มหนุ่มที่สิเข้ามาสิช่วยหยังเพิ่นได้แหน่เนาะ
อืม
หลายหลายคนอาจสิ อ่า วางไว้แบบนี้ และบางคนรับได้ก็คุยกันไปต่อ อ่า ศึกษาเบิ่งใจกัน แต่ว่าทางเอื้อยแก้วนี่ อ่า ได้ตั้งไว้บ่ แบบอยากให้สมมุติว่าหนุ่มเราเข้ามาเนาะ อันดับแรกที่สิให้เพิ่นช่วย อ่า อยากให้เป็นเรื่องหยัง
เป็น อยากได้น่ะ อยากได้ห้องน้ำกับเรือนครัว
อื
สองอย่างนี้
ม อยากได้ห้องน้ำกับเรือนครัว
อ่ะ
โดย
ถ้าว่าหัวหน้าครอบครัวเนาะถ้าว่าเพิ่นช่วยอนาคตต่อไปเพิ่นหั้นแหละสิได้ใช้เนาะ
โดย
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 อาทุกคนเลย
เนาะแม่นแหล้ว
อนาคตต่อไปเพิ่นแหละสิ
เฮ็ด
โดย
ได้ใช้
เฮ็ดไว้ให้เพิ่นเนาะ
เออ
แม่น
เออ ๆ
ก็คือแบบอ่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเราอยู่เรือนเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นมาก็ต้องมีห้องน้ำกับเรือนครัวไว้อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละ
โดย
ก็สิสะดวกสบายว่าซั้นซะ
โดย
โดย
อ่าเฮ็ดบ่ได้แม่นว่าเฮ็ดให้แบบว่าเราแบบเจ้าของเองเนาะเฮ็
แม่นๆ
โดย
ดเพื่อเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นแหละสิได้ใช้เนาะทุกคน
โดย
โด
<chuckles> ก็ถ้าผู้อื่นก็คือสิไม่ได้ใส่ดอกเนาะ
ยๆ
<laughs>
<chuckles> อืม
<chuckles> คือยังบ่มีห้องน้ำบ่ตอนนี้นะ
ยัง ยังบ่มีห้องน้ำกับเรือนครัว
อืม
อื
อย่างอื่นแบบไฟฟ้าน้ำหยังครบเบิดแม่นบ่
มโดย ๆ
ไฟฟ้าหั้นมีแล้ว
อืม
โดย
ยังแต่ห้องน้ำกับเรือนครัวอยากได้
อืมโดย
ให้เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งเรือนครัวกับอ่าห้องน้ำสิเฮ็ดตัวใดก่อน
ทั้งสองเลย จำเป็น
บ่
<chuckles>
สมมุติว่าเงินมันมี
แม่น
อา
จุกอ่าอย่างหนึ่งหั้นนะ
ก็สิเอาห้องน้ำก่อนมันจำเป็นโดย
สิเอาห้องน้ำก่อนบ่
จำเป็นแม่น
เออ
เพราะว่าการ
เออ ๆๆ
เพราะว่าจำเป็นหมดทั้งสองเนาะ
ที่จะ การที่เขามาช่วยบางทีอะอาจจะบ่ไหวเนาะทีเดียวว่าซั้นซะ
แม่น
โดย
ทยอยเฮ็ดเนาะ
อ่าให้เลือกอันใดอย่างหนึ่ง
แบบ
โดย
อย่างเช่นอ่า
นี้
เดือนนี้เอาห้องน้ำเดือนต่อไปก็เอาเรือนครัวจั่งซี้เนาะ
โดย
อาเพราะว่าเรื่องเงินนี่ก็บ่บ่แน่นอนเนาะ
โดยอืมอือ ๆ
โดย
เพราะว่าบางคนก็มีก็มีแหน่บางคนก็บ่มีบางคนก็มีหลายหั้นนะ
โดย
โดย
อืม
คือหลัก ๆ เลยก็อยากได้ห้องน้ำกับเรือนครัวเนาะ
ห้องน้ำ โดย
อืม อือ ๆก็
ว่าสิปีหลังปีใหม่ว่าสิลงไปหาเงินมาเฮ็ดห้องน้ำกับเรือนครัวสองอย่างนี้แหละ
อื
อืมก็คือเหตุผลนี้เนาะที่จะลงไทย
ม
<laughs> โดย
ถ้าหากว่าได้ก่อนสิลงปีใหม่เด้บัดนี้
โดย ๆ
ก็ดี สิบ่ได้ก็นั่น ก็สิดี
สิบ่ได้ลงไทยแม่นบ่
โดย
เออ
อืม
เอ ๆ ๆ โดยโดย
แล้วบัดนี้เนาะ สมมุติว่าเพิ่นนี่เฮ็ดห้องน้ำให้ เฮ็ดครัวให้ แล้วเพิ่นให้ปิดใจคุยกับเพิ่นนี่จะว่าแนวใด
ยอมปิด
ยอมปิดเลยแม่นบ่
โดย ยอมไปเลย
อ๋อ
<laughs>
โดย
<laughs>
เพราะว่าอยากได้แรงนะ
โดยโดย เออ
โดย
แต่ว่า อ่า สำหรับคนที่จะเข้ามาในจุดนั้นเนาะ
เออ ๆ
ก็ต้อง อ่า มีนิสัยดีเนาะ
โดย
อา บ่ได้แม่นว่าข้อยมีเงินนี่ข้อยสิมาเฮ็ดให้เจ้าต้องคุยกับข้อยนี่แบบ
โดย
แต่ว่านิสัยเพิ่นบ่ดีนี่ก็
ไม่เอาเนาะ
สิเอาอยู่บ่นั่นน่ะ
นั่นต้องฟังไปก่อน ลมกันไปก่อน บ่ดีจั่งว่ากันใหม่ <laughs>
<laughs> อา เนาะทุกคน
โดยโดย
อาถ้าหากว่ามีใจอยากช่วยเนาะ ก็ให้มีนิสัยดี รักแพงว่าซั้นเนาะ
แม่น
อา
คือเราเปิดใจก็บ่แม่นสิว่าเปิดใจเอาแต่เงินเนาะ เราก็อยากได้คนที่ดีดี
โดย
อะ อนาคตต่อไปเราสิได้พึ่งพาอาศัยได้เนาะ อ่า ช่วย อ่า กันหาช่วยกันสร้างทุกคนเลย
โดย บางคนก็คิดว่า
คือ
เออ สาวลาวมาเปิดใจเพื่อหาเงินเนาะ แบบนี้ก็มีแม่น
อืม
โดย
ก็คือหยัง
ก็มีได้อันนั้นน่ะ
โดย
เกาะเขาเจ้าว่าเปิดใจให้เพิ่นเข้ามาหาเนาะ ถ้าหากว่าการว่าให้เพิ่นช่วยนั้นช่วยนี้ก็เฮ็ดหยังก็ซึ เฮ็ดไว้เพื่อเพิ่นหั้นแหละ อะ บ่ได้แม่นว่าเฮ็ดหยังดอกเฮ็ดหยังก็ได้
แม่นๆ
โดย
สมมุติว่าคบหากันแล้วเจ้าสิบ่มาเยี่ยมบ้านเรือนบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
อืม
ก็ต้องได้มาแม่นเนาะ
โดย
อ่า บัดสมมุติว่ามาแล้วทางเรือนสาวแก้วนี่ห้องน้ำก็บ่มี
โดย
แม่น
บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่มีเนี่ยสิรับต้อนจั่งใดเนาะ
โดย
โดย
อา ก็ให้คิดทบทวนจั่งซี้เนาะ
อืม
โดย
แต่ถ้าหากว่าเฮ็ดก็สิเข้ามาก็ให้แบบเต็มใจ
แม่น แม่น
โดย
อ่าแล้วก็มีความรักแพงซึ่งกันและกัน
แม่นๆ
โดย
แม่น
อ่ะ บ่แม่นว่ามีเงินแล้วสิมาเฮ็ดให้แล้วก็สิเฮ็ดสิเว้าได้ก็เว้าบ่ได้แหล้วเนาะ
แม่น
โดย
อื
<chuckles>
ม
เราก็หาเอาคนที่จริงใจหั้นแหละเนาะ ที่จะมาเฮ็ดให้เราก็
โดย บางทีคนเราจริงใจแต่ว่า อ่า เงินยังบ่พร้อม แต่ว่าอยากชวนก็แบบไปหานำกันนี่จะว่าแนวใด
อยากหลาบแล้ว
อยากลาบบ่
อื
เจอ
ม
แม่นเจอมาแล้ว
มาแล้วนี่นะ
อืมอือ
เนาะ
โดยคืออันแบบนี้ขอโจะไว้ก่อน
ๆอะ
โจะ
เนาะ
นี่ขอโจะเนาะอา
ไว้ก่อนมีบทเรียนแล้ว
เราก็สิได้ เราก็
เพราะว่าเป็น
โดย
เราต้องแจ้งออก
บทเรียนแหล้วเนาะ
โดย
อือฮึ
โดย
เมื่อ
โดย
อืม
ก่อนก็คิดแนวนี้แหละ ก็เลยพลาด
อืม ๆ ๆ ๆ
โดย
ก็คิดว่าเราหานำกันเนาะ
คิดว่าหานำกัน
ประสบการณ์เฮ็ดให้เราเจ็บ อ่า เจ็บแล้วหลาบ หลาบแล้วจำเนาะ
โดย
โดย จนจะหมดโต
อืม
โดย
พู้นแหล้วเนาะ <laughs> อืม
<chuckles> เป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งใหญ่ทุก
โดย
โดย
แม่น
คนเลย
เจอแล้วแบบว่า
บทเรียนนี่
อืม
ไปหานำกันแบบมี ข้อยมีก็ค่อยมาเฮ็ด บัดผลสุดท้ายแหละ
โดย
มันบ่เป็นคือคำเว้านะ ก็เลยหลาบแล้ว
เนาะ โดย
โดย
บาปแล้ว
เฮ็ดได้ทุกอย่าง แต่ว่าทางสาวแก้วนี่บ่ได้จักอย่างแม่นบ่
อืม
เรือนก็แล้ว รถไถก็มี
รู้จักก็ได้
เดินก็ เดินก็ได้ซื้อ อ่า รถจักรก็มีเนาะ
ลูกก็ได้
โดย
สุดท้ายแล้วหมดแต่ตัว
สุดท้ายยัง สาวแก้วนี่บ่ได้หยังเกาะ
ได้ ได้ได้แต่รถจักรหั้นแหละคันเดียว
ได้แต่รถจักรคันเดียว
โดย
อื
อืม นี่แหละบทเรียนทุกคน
ม อือ
เป็นบทเรียนแล้วก็มีเยอะมันซ้ำเติมอีกเนาะ
โดย
โดย ก็เลยหลาบแล้วบัดนี้
โดย ลาบแล้วบ่
แม่น
แม่น
ก็มีแต่ว่า อ่า สุดท้ายนี้ก็ให้ทาง อ่า เอื้อยแก้วเนาะ
โดย
เจอคนที่ อ่า ใจดีและใจเย็นเนาะ
โดย
โดย
อ่า พึ่งพาอาศัยได้ พาหาพาสร้าง ในอนาคตข้างหน้าก็อยากให้สาวแก้วนี่พึ่งพาได้เนาะ
โดย
อ่า ใช้ชีวิตคู่บั้นปลายนำกันทุกคนเลย แล้วก็รักแพงทั้งสาวแก้วและครอบครัวเนาะ อา
โดย
ทุกคนเลย
แพงเบิ่งแยงกันจนเฒ่าจนแก่พู้นแหละจนถือไม้กะเฒ่าไม้กระบองยอดเพชรพู้นแหล้วเนาะ
โดย
โดย
อ
โดย
โดย <laughs>
า บ่แม่นว่าแพงมื้อนี้มื้ออื่นแล้วชังก็บ่ได้เดะ
โด
แม่น
อืม
ย ๆ
บางคนก็ว่า
ไว้
สาวลาวนี่น่ะเปิดใจ บัดหนุ่มไทยเพิ่นพร้อมเปิดกระเป๋าก็มันมีแม่นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้
อืม
โดย
จะเฮ้อหรือว่า
โดย
แบบผู้เอ็นดูเราหั้นแหละ
โดย
มีแม่นจะคิดแต่ทางเดียวว่าสาวลาวเปิดใจและหนุ่มไทยแล้วพร้อมเปิด
อืม
เรื่อง
กระเป๋าเงินบ่
เรื่องความคิดนี่ อ่า คิดได้เนาะ เพราะว่าเราก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้ อ่าเราก็
โดย
โดย
ต้องเอาความเป็นจริงของเราซะ
โดย
อ่า ว่าเราเป็นแบบใดนี่เรารู้ดีว่าเราเป็นแบบใดเนาะ
โดย
อ่าให้คิดมุมนี้เอา
โดย อา ตกท้ายนี้ก็อยากให้ทางเอื้อยแก้วเนาะ บอก อ่า หนุ่มหนุ่มที่สิเข้ามา มีหยังสิฝากถึงบ่
ก็แค่แบบดูแลได้หั้นนะ แล้วก็จริงใจดูแลได้
โดย อา เออ
แบบบ่ได้แบบเข้ามาคุยแล้วก็ไป
ๆโดย
มาให้เข้ามาเว้าให้ความหวังแล้วก็ไป
อืม
อืม อือ ๆ ให้เขามาแบบจริงจังเลยเนาะ
ก็เรามาอยู่อันนี้ก็ พร้อมจริงจังและจริงใจเนาะ
โดย มาให้
ฝากเนาะ
บัดนี้
ความหวังแล้วก็ไป เราก็คน
โดย
สำหรับผู้ใดที่จะ
รอหั้นเดะ ได้
โดย
เข้ามาให้คิดทบทวนเนาะ
แต่รอ โดย
คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกว่าจะลมแท้บ่หรือบ่ลม
โดย โดย
อ่าบ่ต้องให้ว่ามาคุยให้ความ
โดยโดย
เพื่อหยังก็ให้ความหวังซื่อซื่อแล้วจากไปเนาะ
โดย
โดย
อืม ให้คิดแล้วคิดอีกเนาะ เพราะว่า
โดย
อา
คนเราคันมีความหวังนี่ก็
โดย
มันมีหยังแรงบันดาลใจอยาก
โดย
สู้ต่อเนาะ
หยังเนาะ <chuckles> อา
แบบว่ามาให้ความหวังแล้วก็ไป
โดย
อืม
บัดนี้เราก็ได้แต่รอเก้อ
โดย ๆ
ได้แต่รอเก้อ
บัดทางเราเพิ่นยังเจ็บอยู่เนาะ
อืม
โดย
อา
<laughs> มีแต่เจ็บกับเจ็บ
อ่ะ โอเคทุกคน นี่ก็ชัดเจนพอสมควรเนาะ
โดย
อ่า เรื่องราวความรักแล้วก็เรื่องการเป็นอยู่ของสาวแก้วก็คือ
โดย โดย
อ่ะ อยากก็คือแบบคิดก่อนเนาะ อ่าเรื่องความยังสเปกเพิ่นก็ยังวางไว้
โดย
อ่า คือเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ
โดย
ยืนยันคำเดิม
โดย
อ่า สำหรับมื้อนี้เนาะ ทางทีมงานก็สิขอตัวกลับก่อน อ่า เด้อ โดยสบายด
โดยสบายด
สบายดี
ี
ี